คลิปนี้เราเปิดคลิปกันที่ตลาดภูเรือที่จังหวัดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นี่โจ๊กมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรากินโจ๊กกันอยู่ที่ตลาดภูเรือนะคะนี่
เออแต่ใส่กับโจ๊กอร่อย
อันนี้เขาก็จะแบบ
รอรอต้ม ซื้อซื้อนี่เลยนี่เลยยี่สิบบาทพอแล้ว
อ่า โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยร้อนว่ะร้อนด้วยร้อนด้วย เอาวะร้อน ขาน้อยน่ากินเนี่ย
อันนี้ ผู้ร่วมทริปฉลองครบหนึ่งพัน subscribe ค่ะ น้องแนน น้องแนน น้องแนน
น้องแนน
น้องแนน อันนี้ผู้ร่วมทริปฉลองหนึ่งพัน subscribe นี
เรา
่ ร้านนี้ คนลุม อันนี้ ดีปะ
ไม่สนกินเลย
นะ เขียนนะ
ก็เป็นหมูบดเลยอ่ะไม่หมูบดเขา อืมไม่หมูย่างเหรอ
อื้อหือ ไปทางสนใจอันนั้นซะแล้ว แถมเปล่าข้าวเหนียว ข้าวจี่เหรอ
เออข้าวจี่
อันนี้ อันนี้ ต้มหมูอันนี้คือข้าวจี่เหรอ
อันนี้บาทอ่ะเนื้อยางแดง
ใช่ปะ
อะไรกี่บาท
ฮะ
เอา
ไม่ไม่
ไม่เขาจี่ มึงแน่ใจได้เจ้า
แน่ใจ
คือหมูอะไรหมูส้มเหรอ เออแหนมร้านหมูส้ม
ตลาด ใช่ใช่ แต่มันเป็นสดนะแหนมสดต้องไป
ทอด
เออ
เอาไหมอ่ะ
เอาเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ ไอ้ไอ้แม่แม่
ข้าวจี่จ้ะ จี ข้าวจี่
มันฮึโน่
อันนี้เป็นข้าวปิ้ง
ข้าวจี่
อันนี้มีไส้
มีไส้
ไส้จะมีเผือกกับมัน เป็นข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งไง
ข้าวเหนียวปิ้ง
ไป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 
อ๋อ ก็คือข้าวเหนียวปิ้ง
หรือจะกิน ไฮตาก
สองสาวขับรถบนถนน เสียงหัวเราะลอยมาจากใจ ภูเขาเรียงรายสวยงาม ขับผ่านไปกับลมเย็นสบาย เที่ยวตัวแตกลงโลกตาม
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่บ้านไฮตากนะคะ ที่จังหวัดเลย
ไปกับเธอไม่ต้องห่วงทาง
นะคะ บ้านไฮตากเนี่ยเขาบอกว่าคือแบบมันจะมี
อะไรเขียวขจีเต็มไปด้วยชีวิต
เขาเรียกที่มีจุดชมวิว แล้วก็มีร้านกาแฟมีที่พักอะไรเงี้ยซึ่ง
เราจะยิ้มให้กับทุกช่วงเวลา
เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวที่แบบว่า
ผีบอก
สวย แต่เมื่อกี้มีรถมอเตอร์ไซค์
แม่น้ำใสไหลเย็นเย็น พักนั่งบนหาดทราย
ว้า วพี่ไผ่ ว้าวชอบชอบชอบ
จับมือกันในช่วงอาทิตย์ก็สุขล้น
ว้าว
โลกนี้สดใสในทุกความหมาย เที่ยวตัวแตกท่องโลกกว้าง
เปิดเปิดไปถ่ายจากข้างข้างหลังมัน
ไปกับเธอไม่ต้องห่วงทาง ธรรมชาติรอตัวเราสวยงามเราจะเก็บความสุขไว้ในใจ เสียงเพลงดังในรถเรา ทำให้ทุกข์กลายเป็นสุข สองคนนี้คือเพื่อนแท้ การเดินทางไม่มีวันสิ้นสุด เที่ยวตัวแต่ทงโลกกว้าง ไปกับเธอไม่ต้องห่วงทาง ป่าเขาแม่น้ำมีแต่ความสุข เราจะรักในทุกช่วงเวลา สองสาวขับรถต่อไป ท่ามกลางความงามแห่งธรรมชาติ ไม่รู้เมื่อไรจะกลับบ้าน เพียงแค่เราได้อยู่ด้วยกัน
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ไฮตากข้างบนแล้วนะคะ ขึ้นมาเมื่อกี้ทางสวยมากทุกคน นะ อ่า ปาจะไปซื้อฟักแล้วตอนนี้
จืดไปแกงอะไรก็ได้
อ๋อบ้านหนูมันฟักยาวๆอันนี้มันฟัก
เออยาวๆไม่อร่อยไม่หอม
อันนี้คือหอม
หอม อืมบ้านเราปลูกแต่ฟักหอม
เฮ้ยแปลกนี่ไง ฟัก บ้านเรายาวแต่บ้านเขา
เออยาวๆนั้นมันไม่หอมนะ
แต่บ้าน แต่บ้านนะคะที่เขากลม
เออกลมๆมันหอม
นี่ก็จะมีของพื้นที่ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ร้านกาแฟก่อนนะคะ ร้านกาแฟชื่อว่าอะไรนะ Coffee
นี่ไง
Coffee The ไฮตากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตั้งด้านล่างก็คือหมอกแบบช่ำๆมากทุกคน นะ
เนี่ย แล้วอันนี้ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นประติมากรรมใหม่ เป็นปรากฏการณ์
อ่า น้อง
ทางธรรมชาติ
ข้าวเหนียว
ๆคิดได้เนาะ
ไม่ใช่ก็
คิดได้
หันไปเห็นพอดี
มันคิดได้ เอาไปเอาเหนียว
หันไปเห็นพอดีแล้วหนูก็ขี่หนูออกไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ แล้วพวกนั้นไปไหนมา
แบบฟินฟินอะทุกคนจริง ว้าวกลิ่นกาแฟ กาแฟก็หอม อือหือ ร้านก็ดีวิวก็ดี
อืม
เออนั้นต้องต้องมาพักสักวัน นะ
นี่สวยว่ะสวยได้เลย
อากาศดี เย็นดี น่าเวิร์กนู้นก็สวยนะ ที่เป็นที่พัก
เออนู่น
ลงเลยไหม นี่ตรงนี้ก็สวย
อืม ลงกันนะ
อ๋อ ตรงนี้เขาก็เป็นที่พักด้วยทุกคน นี่เดินไปที่พักได้ เขามี เป็นที่พักด้วยนะคะ มีดอกมงดอกไม้สวยงาม
จะให้ถ่ายให้มามาถ่ายไปได้อยู่นะ เดี๋ยว
โอเคแล้วเรามากินกาแฟกันค่ะทุกคน ดูวิวคือวิวดีมาก ที่ที่โทรมาจอง
แล้วมันไม่ได้
เออ ไม่ได้จริงเต็มจริง เพราะว่าสวยจริงทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคน นี่เป็นวิวที่พักเอ้ยเป็นวิวจากร้านกาแฟข้างบนนะคะ
มันสวยนะสวยสวยด้วย
อืมอากาศดีด้วย เนี่ยสามหลังนี้คือแบบ
นะนะ
อืม จริงๆจะที่ที่โทรมาจองคือโซนนี้นะพี่ใหม่
เนี่ยนะ
เออ แต่แบบมันไม่ว่างไง
โอ้โหสวยปะ
เสาวรสโซดาค่ะ
เสาวรสโซดาค่ะ
แล้วก็ คาปูเย็นค่ะ
คาปูเย็น
ค่ะ
กาแฟดริปเข้มค่ะ
แค่นี้ค่ะ อันนี้แค่นี้
ไปได้ไป
นี่ข้างบนสวยนะทุกคน คือแบบวิวดีมากนะ นี่ก็เป็นโซน นู้นที่เราเห็นก็จะเป็นโซนบ้านพักหมดเลย
หมอกเลยนะเหมือน แล้วหมอกเยอะด้วยนะ
นี่บ้านไหน หมอกก็เยอะ นะ อากาศก็ดี อันนู้นเดอะแก๊งเดอะแก๊ง
อารีวิว
อ่ะรีวิวสิคะ
นี่
ไข่ตรงของใคร อันนี้ของใครภูเก็ตอะไร
เสาวรสโซดา
แกลองชิมสิ
อร่อยมีปะ
หลอดออกมาแล้วครับพี่ใหม่
ไปขอหลอดเข้ามา แล้วมาชิม
ไม่เอาหนูไม่ชอบเสาวรส
ไม่หมายถึงมันให้พี่เกดอะชิมว่าเป็นยังไง
แล้วก็เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เปรี้ยวไง
เปรี้ยวซ่าโซดาไทย เปรี้ยว
นี่ทุกคน
เปรี้ยวซ่าโซดาไทย
อยู่ตรงไหน
ยอดภูเรือ ยอดภูเรือ
อ่า ตอนนี้เราจะ
ขึ้นไปบนยอดภูเรือ
ไห้อะขึ้นมา บอกจะร้องไห้อะขึ้นมา
ทำไมอะ
ขาลงนี่แน่
เออน้องน้องแดนบอกหนูแดงสู้ๆลูกหนูแดง
แม่งกลิ่นไหม้ตึบเลยอะ
อ่าโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ยอดภูเรือ แต่ตรงยอดภูเรือตรงนี้นะคะ เราจะต้องนั่งรถสองแถวของทางอุทยานขึ้นไป ก็เสียค่ารถสองแถวคนละยี่สิบบาทนะคะ ไปเราไปกันจ้า วันนี้ที่เรามาคนก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดเนาะนะคะ นี่ก็คือไม่ได้ช่วยดูทางอะไรเลยวันนี้หลับอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
จะยืนไปใช่ไหม
ครบครบนะ ครบยังครับเนี่ย
เนี่ยครบแล้วค่ะครบเนี้ย
ชุดเนี้ยครบ
อาจ่ายตังค์เลยครับ
จ่ายตังค์เลย
ร้อยแปดสิบบาท
ลุงด้วย
ทุกคนหันมอง
เขาคำนวณมาให้แล้วอ่ะเขาคำนวณให้ป่ะ
เฉพาะขาขึ้นหรือว่า
คนคนละยี่สิบ
คนละยี่สิบนะคะ
เพราะว่ารถมีหกคันเดี๋ยวเดี๋ยวหารกันเอง
อ๋อ
จะนั่งคัน
เพราะว่าขาลงมันไม่เสียตังค์
ขาลงคันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ร้อยร้อยแปดสิบนะคะ
ขาลงมันคันไหนก็ได้
จดไว้ค่ะ และเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ
ร้อยแปดสิบบาท
มีข้างบนมี
แถมห้องน้ำให้ด้วยนะคะ
ข้างบนมีห้องน้ำข้างบนมีห้องน้ำ
เออเออเคยนะมีห้องน้
ข้างบนมีห้องน้
นี่คนเมารถแต่เขารู้ทุกอย่างเลยนะเนี่ยคุณค่าหนูเนี่ยรู้ทุกที่
ที่แวะเข้าห้องน้ำนะตรงนั้นนะ
ำตรงไหนพี่เออโดนเขาจะปั๊มตา
แม่ปั๊ม
แวะปั๊มแวะปั๊มบอกขอแวะปั๊ม
หน่อย
นี่ไงสะพานนี่มันปั๊มมันไม่มีด้วยว่ะ
ำนี่ผู้ร่วมทริปวันนี้นะคะอืม สัมภาษณ์เป็นไงบ้างคะ แต่ละผู้แต่ละคนไหมคะ
นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
สภาพ มึงอย่ามึงอย่าพูดคำนี้ได้ยินนะ
เฮ้ย
แหม เวลาจะมาไก่บิน
นี่ ก็บนรถบนรถนะมาดามพูดว่าไงนะ
นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
มาดามมันบอกอย่างงี้ ไม่น่ามาลำบากเลย
นี่ไม่เรียกว่าลำบากเนาะ
เอ๊สักครู่หนึ่ง
โอ้โห ตอนขึ้นมาอื้อช่วยกันนะ
ช่วย
ต้องเอาเสียงไว้คือแบบ
น้องไม่ใช้เบรกนะ
ใช้แต่หนู
ใช้ใช้
แต่มันก็
ใช้ใช้
แต่หนูไม่ไม่เคยแบบมี
มันต้องส่ง
แนนไม่เคย
ประสบการณ์
เออ
ขับแต่บอกไม่เคยขับ
แนนต้อง
ประสบการณ์แล้ว
เบอร์หนึ่งเท่านั้นนะแนน
โอ้
แนน
ใช่
แนนเดี๋ยวเดี๋ยวแนนลงก่อน
ขาลงนะ ขาลงแกลงก่อน
ใช่ใช่ให้แนนลงก่อน
เอาตัวเองลงเลย
ทำไมไม่ไม่ได้หนูตามตูดได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้
มันใช้เบรกเยอะไง
มันชัน แล้ว
เบรก
ก็เลยให้แนนลงก่อน
ได้เราลงไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราจะตามลงไป
เออใช่
เออไปรอจุดที่หนึ่ง
ประมาณนั้น
ได้
เพราะว่าทางมันเป็นขาลงหมด
อย่าเบรกบ่อยนะเว้ย
อย่าเบรกบ่อย
เบรกเบรกบ่อยแต่อย่าเบรกอย่าเหยียบแช่เออ
ค้าง
เหยียบแล้วปล่อยเหยียบแล้วปล่อยอย่าเหยียบแช่
สามสาวก็ช่วยกันเบรกไป
ไม่ช่วยอะไรเลย
ตอนขึ้นก็ส่ง
คนนี้ก็นั่งดมยาดม
รถแล้วก็เลยบอกแนน
อัพยาไง
เค็มไหม
อะไรเงี้ย
มีร้านอาหาร
จริงป่ะ
จริงจริงเหรอป้าจริงเหรอครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกหนูเหมือน
มาแล้วจำไม่ได้เปล่า
จำไม่ได้
เดี๋ยวกูขอไปดูข้างบนก่อน
เออ เออมาเยอะจัดแล้วก็จำไม่ได้
แต่ไม่รู้ว่ามีหมอเปล่านะตอนเนี้ย
มีพี่นุ้ย เย็นอยู่ไม่ต้องการหมอกตอนเนี้ย
ครั้งแรกหนูในการขึ้นเขาแบบ
เดี๋ยวแนนจะชิน
แนน
น่าจะรู้ทุกที่หนูก็งง
ไปมาแล้ว
ถ้าไปโซนทางเหนือมันยังแบบอันนั้นมันขึ้นเรื่อยๆไงแต่อันนี้มันแบบยัง
มันขึ้นเรื่อย
หาหาคนช่วยขับดีกว่า
ไม่เท่าไหร่ใช่
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลยนะคนขับเนี่ย
พี่มุ้ยบอกลุงนี่นอน ยังไม่ต้องเช็คเอาท์ที่
ๆนอนรอที่รีสอร์ทเนี่ย
โรงแรม
เออยังพูดอยู่ให้เรากลับมา ยังไม่ทันเที่ยงเลยนี่ว่าผ่านหน้าโรงแรมเมื่อกี้เนี่ย
แวะ
เออใช่
ไปเช็คอิน
อีอีฟอร์ดนำหน้ามาแซงสองคันได้แล้ว
ใครอยากจะแซงก็แซงไปเราก็ขับของเราปกติ
เองไม่ได้ไปมึงอยากไปมึงไปเลย
เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดี
โล่งยังคะ
รู้สึก
ห้องน้ำเย็นดี
น้ำเย็นดี
ห้องน้ำเย็น
มามาเหยียบมาเหยียบมา
นี่เหมือนเขาไปเข้าห้องน้ำคนนึง
เอา เหลืออีกคนนึง
เดี๋ยวรออีกหนึ่งคนนะคะ ทุกคนมากี่ครั้งที่นี่ก็คือแบบอากาศดีตลอดอะแล้วก็ เย็นมากเคยมาสักประมาณหลายปีแล้วนะเออที่ภูเรือก็นานมากแล้วแล้วแบบ วันนี้กลับมาอีกก็คืออากาศแบบดีเหมือนเดิมนะคะ แถมแบบเจอหมอกแบบปังๆเลย ตอนที่เรามาตอนนี้มันก็ยังประมาณสักสิบโมงกว่าๆโอ้หมอกสุดยอด ธรรมชาติจริง แต่ทางขึ้นก็สุดๆเหมือนกันนะ ต้องค่อยๆไต่โอ้มีหมอกปิวๆอ่ะทุกคน หมอกปิวๆอ่ะ สวยมาก
นุ้ยนุ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆเลย ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้กำลังวิวดีมาก ว้าว ทุกคนหมอกปังๆ วู้ สุดยอด
เที่ยวตัวแต่คงลบความ ไปกับเธอไม่ต้องห่วงทาง ป่าไม้เขียวขจีเต็มไปด้วยชีวิต เราจะยิ้มให้กับทุกช่วงเวลา แม่น้ำใสไหลเย็นเย็น หยุดพักนั่งบนหาดทราย จับมือกันในช่วงอาทิตย์
หันข้างหันข้าง อ่าโอเค
อัสดง
สามสอง
โลกนี้สดใสในทุกความหมาย เที่ยวตัวแต่คงลบความ
เราอยู่กับ
ไปกับเธอไม่ต้องห่วงทาง
การถ่ายภาพที่สุด
ธรรมชาติรอบตัวเราสวยงามเราจะเก็บความสุขไว้ในใจ
พี่นุ้ยทำอะไรตรงนั้น มานี่ดิมานั่งดิมานั่ง มานี่เดี๋ยวก็เลยไปนู่นอ่ะมามานี่
เสียงเพลงดังในรถเรา ทำให้ทุกข์กลายเป็นสุข สองคนนี้คือเพื่อนแท้ การเดินทางไม่มีมันสิ้นสุดแล้ว เที่ยวตัวแต่คงลบความ
เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้
ไปกับเธอไม่ต้องห่วงทาง
ข้างบนก็จะเป็นจุดสูงสุดนะคะที่ ใน เขาเขียนว่าอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ แต่ดีนะไม่ค่อยมีตัวคุ้นนะ
อืม
มันจะมีป้ายตรงยอดภูเรือเนี่ยข้างตรงเอาข้างนี้ก่อน
ตรงไหน สวยอะ
โอ้ มีต้นมะขามป้อมเลยทุกคน
เหรอ
เนี่ย ทางนี้ นี่ก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะตอนนี้
ภาพไม่เหมือนเขา
อาจจะเดินหานุ้ยนุ้ยอยู่ไหน
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายที่แบบว่าเป็นยอดภูเรือแล้วนะคะทุกคน โอเคนะ เออสามสองหนึ่ง ขยับมาตรงกลางหน่อย ขยับมาอีก อีก มาเฮ้ยเดี๋ยวบอกก็ไม่อยากให้ไปอีก อีก อีก พอ อีก เออ โอเค สามสองหนึ่ง อีกที่สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โชะ เชะ โชะ เดี๋ยวนะ โชะ โอเค เอามั่ง เฮ้ย
เอาปะ
สองสาวขับรถต่อไป ท่ามกลางความงามแห่งธรรมชาติ ไม่รู้เมื่อไรจะกลับบ้าน เพียงแค่เราได้อยู่ด้วยกัน
อุ้ยน้อง
สวยดี
ป้ายอุทยานภูเรือ นะจ๊ะ
เสือไง
เสือหรือเสือ
เดี๋ยวลงจากนี่เราจะพาไปที่น้ำตกนะคะ เราเห็นป้ายว่ามีน้ำตก แต่อยู่คนละฝั่งกับเส้นที่เรามาภูเรือเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าน้ำตกที่จังหวัดเลยเนี่ย เป็นแบบใด เพราะว่าปกติเรามาที่เลยก็ยังไม่เคยแวะในแบบน้ำตกอะไรพวกนี้เหมือนกันนะคะ
ตรงไหน
เขาถึงเก็บค่ารถเลยเนาะเพราะว่าเผื่อบางคนเขาลงเดินเนาะค่ะกลับ
โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันด้วยรถสองแถวเหมือนเดิมนะคะ
ได้เดินไม่เดินนะเจ็ดเมตรอีกอะไรนะ
เดี๋ยวขับรถไม่ไหวนะขับรถลงไม่ไหว
ที่สำคัญ
เออ เราต้องใช้เหยียบขับรถเนี่ย
สองคนนั่นก็ใช้นั่นน่ะหลับช่วยเหยียบอะ
ช่วยเหยียบ
ช่วยเหยียบเลย
อันนี้จะเป็นเส้นทางที่แบบว่าทางเดินนะ ถ้าใครจะแบบว่าเข้าไปที่ยอดภูเรือถ้าเราไม่ขึ้นรถอ่ะ นี่ก็เป็นทางเดินเข้าไปศึกษาธรรมชาติไปด้วยนะคะ ก็ไปเส้นนี้ได้อีกเหมือนกันก็เจ็ดร้อยสี่สิบเมตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีสาวๆนะคะที่มาเที่ยวด้วยกันเขาก็จะเดินออกมาจากทางนี้นะคะ มาเลยมาเลย อันนี้เป็นตัวแทนผู้เดินลงมาจากยอดภูเรือนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะเดินลงไป เอ้ยไม่ใช่ เราจะ
เราจะเดินลงไป ให้นาริสเดินลงไปคนเดียว
ไม่ เราจะเดินลงไป ไม่ใช่ เราจะรอให้คันหลังสุดของเราลงไปก่อน เพราะว่าทางลงมันแบบใช้เบรกค่อนข้างเยอะก็จะเว้นระยะกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้คุณน้องแนนลงไปก่อนเดี๋ยวเราก็จะลงไปนะคะ นี่รถของเราวันนี้เรามากับทริปนี่แก๊งมาสด้านะคะ นี่ก็แก๊งมาสด้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ด้านหลัง ที่เขาจะลงเป็นคันแรกก่อนว่าเราจะรู้สึกอย่างไรนะคะ อ่าคันนี้เขาพร้อมนะคะคันนี้เขาพร้อมนะคะ สู้ๆค่ะ นี่เรา
ดูสองนิ้วเลยนะเห็นไหม
นะคะต้องไปตัดตรงที่พี่นุ้ยพูดออกอีก
นุ้ย
พี่นุ่นต้องไปดูดเสียงออกอีก
ตูดแก น้ำค่ะน้ำ
เดี๋ยวเราดูรถให้น้องแนนก่อน เพราะว่าจะให้น้องแนนลงไป ค่อยๆลงไป แล้วก็จะเว้นระยะกันนิดนึงนะคะ แนนเลี้ยวเลย หักหมดเลย พ้น โอเค ค่อยไป สมาชิกของเราวันนี้นะคะ โดยครูแก้วและครูเอ็มนะคะ ตอนนี้นะอ่า ปล่อยไหลไปแล้ว นี่ก็เหลือคันของเรา ตอนนี้ นี่เดี๋ยวครูเกตจะเป็นคนนั่งเรา ข้างนี้เรามี สักพักหนึ่งอ่ะ
อะไรเอ็มเหยียบบิด
อ่ะ นี้เป็นของเราคันเราแล้วนะคะ แต่สักพักหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งให้เขาลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะลงไปพักรถกันที่จุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับไปต่อ